เอาหันนี่เพิ่นว่าไพ่หนึ่งนั่นได้แก่ราชไพ่ไพ่อันนี้เกิดจากพระราชาผู้ปกครองโลกาบ่เที่ยงทำไว้บุญจากพระคุณเขาข่าเสนาพวกไพ่คือผู้ใหญ่เกิดคนเมียงผู้น้อยมันเลยวุ่นวุ่นกันไพ่ที่สองว่านั่นเรียกว่าโจรไพ่โจรกะไลพ่อจนเกิดมาปนจนบ่มีแนวเว้าหาเอาพันธาปนเอาควยสร้างมาจนได้ขาบ่ไปขาหมูนี้เราก็ได้หมูไม่มาติดบางคนเบามีหอดความมิวนี่มาแสกแซงเมืองบ้านหลายประการแนวยุ่งมงมาหลายทีศาสนาบางนี้กาลีเข้าสู่แก่ไพ่ที่สามนั่นแย่อย่างไงไพ่หลวงว่าตาไพ่คือล่มกามีมาแสนขนาดไพ่นั้นหน้าอุ้มบาดเกิดขึ้นบนพื้นมนุษย์คนไพ่ทำดีจังสิพ้นอันล้มใหญ่มหาศาลบ่ทันนั้นหากเห็นเกิดมีจริงแท้ข้อที่สี่คืออัคคีไพ่นั้นอัศจรรย์ตอนทิ้งไฟจะเกิดมาเองไม่อาคารลานคาควรขึ้นสู่แก่ไพ่ที่หานั่นแย่อย่างใหญ่ไพ่หลวงคืออุทกภัยเกิดมีมานั่นอุทกังคือน้ำมีมาแสนขนาดเช่นน้ำชีน้ำพองขอนแก่นลอยเอ็ดสารคามเมืองหนองคายนั่นก็ท่วมจนเมืองบ้านคนพังบ่ว่าแต่เท่านั้นหอดพาบ่พ้นพิสัยบ้านอยู่ตามลำของตลอดเลยบ่เหลือข้างพัดเอาของเอาเขาเสียงไอขนาดใหญ่ไพ่นี่เกิดจากน้ำพระองค์เบาเรามาไพ่ที่หกนั่นน่าคือทุกพิกภัยคนจะพากันอดยากจนหุ่นให้บ่มีกินบ่มีใส่แนวใดก็ขึ้นขาดไพ่อันนี้เป็นไพ่ธรรมชาติข้อที่หกนั่นละแย่ฝนป่าสิบ่มีพวกคนรวยจังสี่กะกดขี่คนจนเลยเกิดอลงนทั่วโลกาพื้นบ่มีไผฝืนใดมันเป็นไพ่ธรรมชาติหากเสียนสิพ่อให้รอทา แม่นลาเบิ่งเอา บ่เด้อคน โอ้ยนอโอ้ยนอ เอ้ยนอ เอาอันนี้ข้อที่เก็ดเพิ่นเว้าสิเกิดแผ่นดินไหวสื่อว่ามีทนีภัยแผ่นดินไหวปีนเคยได้ยินหรือไม่แผ่นดินไหวปีก่อนบ้านเมืองเกิดเดือดร้อนเดือดร้อนนอนได้บ่อิ่มตาภัยที่แปดนั่นน่าสื่อว่าสุนีภัยภัยอันนี้มันหากเกิดจากป่าลงพาเมืองมนุษย์บ่ว่าสัตว์หรือคนพาเลยบ่มีหยังฟังทางได้ยินเลื่อยคนตาญาปาพาภัยนี้เกิดจากป่า จากฟ้าถึงแท้แน่นอนภัยที่เก่าเดือดร้อนทุกวันเมืองมนุษย์จะเกิดมีพ้อยภัยทุกประการตำนานเบาองค์พระโคดมเจ้าทำนายไว้เด็ดขาดว่าพยาธิจะเกิดขึ้นเวินพื้นมนุษย์คนเบิ่งแต่ทุกวันนี้โรคพยาธิมันหลายสัมปปีแนวเป็นโรคคนเดียวนี้จนบ่มีแนวเว้นเป็นไปลอยแปดหอดนายแพทย์กะบ่กล้ารักษาซ้ำกะยอมมีเหตุมันเป็นจังสี่จังเรียกว่ามหาภัยมันเกิดเป็นไปเองสู้คนจำไว้มหาภัยสิบนั่นอัศจรรย์เด็ดขาดเรียกว่าสาตภัยแปลตามศัพท์คือปืนผาหอกง้าวเหลากาพาฟันบ่ว่าแต่เท่านั้นหอดระเบิดนิวเคลียร์ย่านบ่เหลือคนเฮา ผู้กระทำกรรมให้พระองค์ทำนายไว้มหาภัยสิบจางสีสาสางให้เกียงนอสูนเสียง แม่นลาบ่เหลือมาน้อยายโอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยนอ เอาล่ะนี่ฉะนั้นเพิ่นจะว่าบ้านเมืองเฮาบ่คือเก่าคือหลังคือพุทธทำนายเพิ่นทายไปว่าจังสี่ตัวแม่ 1,000 ปี 2,000 ปี 3,000 ปี 4,000 ปีจนฮอด 5,000 ปีแล้วเพิ่นว่าสิสิ้นศาสนาพระโคตมโคตของเฮาว่าซั่น จังใดจังได้ว่าจังซั่นเพิ่นคือทายถูกแต่ซั่นได้อีแม่ฟังแล้วพิจารณาแต่ละข้อสิคือบ่อายาวมาแค้นเฮาบัดนี้
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัวมัวเหมือนคืนเดือนแรม อาราอาแรมอยู่บนฟ้าเต้นรำเราเกิดมา